ครับอ่ามาต่อด้วยวิดีโอนี้ต่อนะครับ มาแนะนำในส่วนของ Family กันต่อนะครับ ก็ยังไม่ไม่ไม่หมดทีนะครับ อ่าวิดีโอที่แล้วเราถึง ในส่วน อ่า fitting พี วี ซี พวกนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับ ก็เหลือในส่วนของ Manhole นะครับ อ่าก็จะขอแนะนำในส่วนของ ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งทางนะครับหนึ่งทางนี้ก็จะมีขนาดตั้งแต่ อ่าสามสิบ คูณสี่สิบแล้วก็สูงสี่สิบนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ก็สี่สิบห้าสิบนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งทางนะครับ นะครับ ทีนี้ในตัว Family ของ อ่า บ่อ manhole อ่าที่เป็นซีเมนต์ตัวนี้นะครับสำหรับท่อซีเมนต์ใยหินนะครับ ความสามารถพิเศษของมันนะครับ ไม่ใช่ความสามารถพิเศษนะครับ เอาเอาเป็นว่า option เสริมนะครับ นะครับ option เสริม option เสริมนะครับอ่าผมส่วนทุยเป็นสองทาง elbow นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองทาง elbow นะครับ ขนาด อ่าสามสิบสี่สิบนะครับ ต่อไปก็ สองทางตรง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างออกมาก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ สามทางนะครับ สี่ทางนะครับ ฟังก์ชันของบ่อ manhole ที่เป็นซีเมนต์นะครับซีเมนต์ manhole ตัวนี้นะครับ กับ fitting ที่เป็นคอนกรีต manhole เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาลองทดสอบเขียนดูนะครับ ผมก็จะมาที่ อ่า system นะครับ แล้วก็ไปนะครับ ผมจะมาเลือกท่อที่ อ่า เอ ซี พี นะครับ นะครับลอง edit type ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเซต ในส่วนของ fitting ต่างๆ เอาไว้หมดแล้วนะครับนะครับ แล้วก็ทำการเขียนผมจะไม่เขียน slope ก่อนนะครับ เขียนธรรมดาก่อนนะครับ เราก็จะลากผมจะเขียนในรูป สาม ดี นะครับ ลากเข้าไปนะครับ ส่วนว่าจะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวเลี้ยวมาด้านนี้ นะครับ ก็จะเกิดบ่อ manhole ขึ้นมานะครับ ส่วนท่อตอนนี้เป็นท่อหนึ่งร้อยมิลนะครับ นับท่อหนึ่งร้อยมิล ถ้าจะเปลี่ยนท่อแล้วครับ เปลี่ยนท่อก็เปลี่ยนท่อได้เลยนะครับ เปลี่ยนท่อได้เลย เป็นร้อยห้าสิบมิลนะครับนะ นะครับ เปลี่ยนท่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเกิด fitting สมมติว่าตัวต้นเราจบตรงนี้นะครับ เราก็จะมีกด cap open end ตรงนี้นะครับ มันก็จะเกิด fitting ขึ้นมาให้เรา นะครับสมมติว่าเราเขียนไปแล้วท่อขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล เราอยากเปลี่ยนบ่อ manhole ละ เปลี่ยน type มันก็มาเลือก type ตรงนี้นะครับ เป็น สี่สิบ ห้าสิบ ก็เปลี่ยนได้เลยเห็นไหมฮะ นะครับ ทีนี้ขอลากไปต่อนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้คือท่อยังไม่ได้ เขียนฟังก์ชันในส่วนของฟังก์ชัน slope นะครับ ก็ เขียนไปก่อนนะครับ เขียนไปก่อน นะครับได้ไปเรื่อยๆอ่าถ้าจะ เป็นสามทางล่ะ หรือ อ่า นะครับ หรือ เอจะเพิ่ม manhole ตรงนี้สักตัวหนึ่ง ทำยังไงก็ใช้คำมาที่ modify คำสั่ง split ได้เลยนะครับ split ปึ๊บมันก็จะเกิด fitting ให้เรา ส่วนตัวนี้ขอลดขนาดลงนะครับ เดี๋ยวงง นะฮะ อ่าแล้ว อ่าสมมติว่าตรงนี้ จะต่อสามทางไปฝั่งนู้นล่ะ ได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาที่ fitting เห็นไหมเราจะเลี้ยว เราจะต่อมาฝั่งไหน สมมติว่าต่อมาฝั่งนี้นะฮะ นะครับ แต่พอกดปุ๊บตัว fitting มันจะคว่ำลงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถกลับขึ้นมาได้นะครับนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการ drag หรือ draw ไปต่อนะครับ นะครับ อันนี้อันนี้เขียนในสถานะที่ท่อไม่ได้ มีฟังก์ชัน slope นะครับ นะครับ จากนั้นก็เขียนต่อไปนะครับ เขียนต่อไป <coughs> นะครับ เขียนต่อไป จากนั้นนะครับก็ เอ่อ จะเขียนสามทางไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับสามทางไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับสามทางไปฝั่ง นะครับ เอ่อเผอิญว่าฝั่งนี้นะครับ เราจะมีท่อเดินมาฝั่งนี้อีก แล้วก็จะ ใช้ อ่าแยกมาจากตัวสามทางตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายบวกเดี๋ยวนะ แล้วก็กดเลยนะครับ แล้วก็ทำการ drag นะครับ drag ขึ้นมา หรือ draw ไปนะครับออกมานะครับมันก็จะเป็นสี่ทาง คือลองสังเกตดูนะครับสี่ทางเวลาฟังก์ชันท่อที่เราเขียนไม่มี slope เนี่ย มันจะเขียนได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราจะเขียนฟังก์ชัน slope ล่ะนะครับ เอามายกตัวอย่างนะครับ ฟังก์ชัน slope นะครับ ผมก็จะเขียนที่ มาที่ System นะครับ มาที่ Pipe นะครับ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยน System นะครับ เป็นระบบน้ำเสีย นะครับ เป็นท่อขนาด แปด นิ้วหรือ สองร้อย มิลนะครับ slope up slope หนึ่งต่อห้า สองร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ผมก็เขียนไปเลยนะครับ เขียนลากไปปื๊ดเหมือนเดิมนะครับ ลากเหมือนเดิมนะครับ ลากเหมือนเดิม นะครับ ลากเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเกิด fitting ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลากปึ๊บนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องใช้ อ่า section มาช่วยแล้วครับตรงนี้ อ่าสมมุติว่าตรงนี้เราจะเพิ่มอ่าตรงนี้เรามี manhole อีกลูกหนึ่งแล้วก็ cap open end นะครับ ทีนี้ เราจะเพิ่มสองตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคำสั่ง split ได้เลย split นะครับ บึ้ง บึ้งนะครับ อ่าตรงนี้ผมขอเพิ่มเป็นสามทางนะครับ แล้วก็ เลือกได้เลยนะครับเครื่องหมายบวก แล้วก็คลิกขึ้นไป flip มันขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับ แล้วก็ลาก มาฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ ในตัว manhole จะมีนะครับ ขอไปที่ด้าน floor plan ด้านนี้นะครับ ผมจะใช้ section นะครับ section นะครับ ผมขอ อตัดตรงนี้นะครับหนึ่งตัวผมตัดเอาแค่นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะขอตัดแค่นี้ นะครับขอตัดแค่นี้นะ นะครับ แล้วก็ go to view นะครับ แล้วก็เปิดเฉดเปิดไฟล์ เปิดเฉดขึ้นมานะครับ แล้วก็ลอง เลือก section ข้างบน นะครับ สมมุตินะครับ ผมขอสมมุติว่าให้เส้น ผมจะสร้างเส้น reference plane ขึ้นมาเส้นหนึ่ง อันนี้เป็นเส้น ฟุตบาทหรือระดับพื้นดินนะครับ ระดับพื้นดินนะครับ ระดับพื้นดิน ทีนี้เราจะต้องการยกปากบ่อให้ถึงพื้นดินได้ยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ที่เราจะต้องทำนะครับ ที่เราต้องทำ เรามาเช็คค่าท่อก่อนนะครับ ท่อตอนนี้มันสองร้อยห้าสิบถูกไหมฮะ ท่อ slope สองร้อยห้าสิบเราก็มาเลือกที่ fitting นะครับ แล้วก็ในช่อง property ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ในส่วนของ เลือกใหม่นะครับ เลือกไม่ติด อ่านี่ครับ นะครับ มันก็จะมีในช่อง division geometry ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี อ่า parameter ที่เขียนว่า Loso slope per หนึ่งตอนนี้ท่อของเรา slope สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ จุดสองห้านะครับ โอเคนะครับได้ลองสังเกตดูนะครับ มันจะยังอะไรไม่ได้ เดี๋ยวผมขอ test ให้ดูนะครับ อะไรปุ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นไปทั้งท่อทั้งชุดเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ เราจะต้องปรับ ในตัวของบ่อให้มันได้ฉากหรือในได้แนวดิ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่บ่อ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ผมขอขยายตรงนี้ มันจะมีคำว่า set angle front and back แล้วก็ set angle left and right นะครับ เราก็เปิดตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับ เปิดตัวใดตัว อ่านะครับ เห็นไหมฮะมันได้แนวดิ่งแล้วนะครับ มันได้แนวดิ่งแล้วนะครับ นะครับเห็นไหมนั่นแนวดิ่งโดยที่ว่าตัวอื่นเราไม่ต้องไปเช็คละ นะครับ จากนั้นลองอะไรดูอะไรนะครับ นะครับ ปากบ่อมันก็จะยืดนะครับ อ่า ตัวนี้เช่นกัน ตัวนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองเช็คตัวนี้ Family ตัวนี้จะเป็นสามทางนะครับ ทีนี้พอมันเป็นสามทาง ผมขอขอตัวนี้ก่อนนะครับ สามทางเนี่ยก็จะใช้ อ่า section ตัวนี้นะครับมาช่วย นะครับ section มาช่วยในการมอง แล้วก็ go to section นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ เปิดเฉด นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เห็นไหมฮะบ่อมันยังเอียงอยู่เห็นไหมครับบ่อมันยังเอียงอยู่ ก็เช่นเดิมนะครับมาเลือกที่ fitting แล้วก็มา check box ในส่วนของ left กับ right นะครับ เห็นไหมท่อก็ได้แนวดิ่งแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะเสมอปากเสมอด้านซ้ายและด้านขวาเลย ก็ลองมาดูที่ ทรี ดี นะครับ นะครับนะครับ จะเหมือนกันทุกตัวนะครับ Family จะเหมือนกันทุกตัวเลย ทั้งบ่อ ในส่วนของซีเมนต์ตรงนี้นะครับ ซีเมนต์ manhole แล้วก็ คอนกรีต ซีเมนต์ manhole นะครับทำได้ทุกอันนะครับทำได้ทุกอันนะครับ ทีนี้ นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ผมขอ go to view ผมจะยืดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสองทางตรงนะครับสองทางตรง สองทางตรงเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านเดียวคือเราก็ใส่ค่า slope ไว้ก่อนนะครับจุดสองห้า นะครับ จากนั้นก็มา set slope นะฮะพอ slope ปุ๊บมันก็จะได้นะครับ ในส่วนของ slope เนี่ยมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างในระดับมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง จากนั้นก็ align กับเส้น reference ของเราได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสองทางฉากนะครับ สองทางฉากเห็นไหมสองทางฉากผมขอ อ่าเลื่อน section ตัวนี้นะครับมาช่วย นะครับ go to view เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามัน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 ไกลไปนะครับ มองเราเอาแค่ตัวนี้ก่อน นะครับ นะครับ การใช้งาน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลือก fitting มาเปลี่ยนค่า slope เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มา set front หรือ back ตอนนี้ set front back ก่อน แต่ว่ามันยังไม่ มันยังเอียงไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาตัวที่เป็น set angle front ซึ่งมันจะมีอันนี้คือตัวตัวหลักนะครับ set front กับ back ตัวย่อยก็จะมี front กับ back แต่ว่า back เนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์ฝังไว้หมดแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เราก็แค่เอา front ออก เห็นไหมมันก็ได้แนวดิ่งนะครับ ซึ่งเราเช็ค main ก่อนแล้วก็มาเช็คตัวย่อยนะครับ อันนี้เพิ่มว่าตัวย่อยมันเช็คไว้อยู่แล้วเห็นไหมนะครับ นะครับ ค่ามันจะจะเซตไป แล้วก็ align นะครับ align เห็นไหมได้ละ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพิ่มว่ามันเป็นงอฉากถูกไหมมันฝั่งนี้มันยังไม่แนวดิ่งเห็นไหมครับ มันยังเอียงอยู่ แล้วก็เลือก fitting แล้วก็มาในส่วนของ set angle อ่า left and right แล้วก็ check box เข้าไป เห็นไหมครับ มันก็ตรง นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ในถ้าเราจะเขียนสี่ทางล่ะนะครับอันนี้เป็น slope up มาฝั่งนี้แล้วใช่ไหมฮะฝั่งนี้จะต้องเป็น slope down อ่าพอเป็น slope down เนี่ยนะครับ ถ้าเราเขียนท่อที่เป็นค่า slope นะครับ อ่า เราจะเขียนในรูปแบบของ floor plan ที่มีเครื่องหมายบวกขึ้นมาสมมติว่าบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก manhole ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเขียน door นะครับ แล้วก็ slope down slope สองร้อยห้าสิบ นะครับ slope down ลองดูนะครับ ลองดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะ error ขึ้นมานะครับ ถามว่ามันเขียนได้ไหม เขียนได้ครับ มันก็จะมีวิธีการเขียนของมันพิเศษอยู่นิดนึงนะครับ เฉพาะฟังก์ชันที่เป็นท่อ slope แล้วก็เขียนเฉพาะสี่ทางนะครับ เฉพาะสี่ทางนะครับ แล้วก็ go to view เราจะต้องใช้ section นะครับมาช่วย อ่า ทีนี้เราจะเขียนมาฝั่งนี้ถูกไหมฮะ แล้วก็ draw ไปได้เลย draw ไป อ่า slope down slope สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เห็นไหมฮะ ได้นะครับ เราเขียนได้นะครับ มาดู floor plan นะครับ แต่ว่าเผอิญว่าเราเขียนในรูปแบบของ floor plan ไม่ได้ ในด้าน floor plan นะครับไม่ได้นะครับ ในส่วนของ fitting อ่าที่เป็นอ่า manhole cement manhole แล้วก็ concrete manhole เหมือนกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างอ่าแค่นี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ การใช้งานเหมือนกันนะครับผมอ่าทีนี้อ่าวิดีโอนี้นะครับ Family ในส่วนของ Pipe Fitting ก็ครบนะครับอ่าส่วนเดี๋ยวเรามาต่อด้วยวิดีโอหน้านะครับ เป็น Pipe Accessory ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอ่า Mechanic นะครับ Equipment แล้วก็ Annotation นะครับ Annotation ก็จะมีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่ว่าก็สามารถเอาไปสร้างเองได้นะครับ Annotation ไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีประมาณเกือบยี่สิบกว่า type นะครับ ตัวนี้ผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับ เรื่อง annotation เพราะว่าทุกท่านสามารถทำงานทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเป็นสไตล์ใครสไตล์คนนั้น แต่ว่าผมก็ทำมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ก็จะเหลือสองหมวดก็คือในหมวดของงาน pipe accessory ก็จะมีพวก pipe accessory แล้วก็เป็นพวก support ต่างๆนะครับ ที่ให้มากับตัว template นะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อวิดีโอถัดไปนะครับผม